ดูไหน
โอ้ มะม่วงเบาเมื่อเช้าหล่น หล่นจากต้น มาเป็นมื้อเที่ยง
ทีนี้ยืดเลย
นี่อะไร
ต้มจืด
แกงจืดหมูสับ น้ำลายไหล
กระโดดเตี้ย
แล้วนี่ นี่นะครับ จากสวนครับ หน่อไม้ทำเอง
ด้วยแล้ว
สร้างผลิตเอง หน่อไม้ที่เรียกว่าพันธุ์กิมซุง เอออันนี้แปลกเว้ย วันนี้มาแปลกเว้ยมาแปลกมาแปลกมาแปลก ว้าวไอ้ยา อะไรวะ
เลย
กุ้ง
นี่ไง
ไอ้น้องๆจากท่าช้างเอามาให้ไอ้ผู้ใหญ่ชัย ผู้ใหญ่ชัยให้น้องๆ ไม่เคยลืม วันนี้บำรุงอีกแล้วเพราะตอนเช้าเหนื่อยมาก โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน